เปิดข้อความแม่หมูพิมพ์ผกาอวยพรวันเกิดใบเฟิร์น พิมพ์ชนก เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่ถูกจิ้นจนลุ้นหักมากเพราะแฟนๆต่างก็แอบเชียร์อยากให้เป็นคู่จริงกันสักทีสำหรับคู่ของนายณภัทรเสียงสมบุญกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์และยิ่งมีภาพของทั้งสองถ่ายคู่กันอย่างสนิทสนมขณะเดินทางไปที่ประเทศอิตาลี ก็ดูเหมือนว่าแรงเชียร์จะยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆซึ่งถือว่ายกให้เป็นอีกหนึ่งลูกสาวที่แม่หมูพิมพ์ผกาหลงรักและเอ็นดูหนักมากไม่ว่าจะเทศกาลไหนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็มักไปด้วยกันและก็มีโมเมนต์ทำลุ้นว่าสาวใบเฟิร์นกับนายณภัทร ลูกชายแม่หมูเป็นอะไรกันแน่ล่าสุดแม่หมูได้โพสต์อินสตาแกรมพิมพ์เพคอวยพรวันเกิดสาวใบเฟิร์นเนื่องจากวันนี้30 กย65เป็นวันเกิดอายุครบ30ปีโดยแม่หมูระบุข้อความสุดฟินว่าสุขสันต์วันเกิดคนเก่ง เติบโตอย่างงดงามมีพลังด้วยพลังใบเฟรินขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นสุขภาพแข็งแรงสวยและงดงามเบิกบานเป็นดาวที่อยู่ในใจของคนทั้งโลกนะไอ้เต้าคนเก่งใบเฟิร์นเบอร์ปอลอ ภาพนี้แม่ถ่ายเองนางแบบน่ารักมาก ใบเฟิร์นเบิร์ก โดยสาวใบเฟิร์นคอมเมนต์ว่าขอบคุณแม่ที่สุดในโลกเยครับรักท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดและคอมเมนต์แซวความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมทั้งแซวให้แม่ขอมาเป็นสะใภ้คนโปรดไปเลย